ม่หวัดดีจ้า ฝรั่งหวานๆ มาแล้วจ้ะแม่
มีธุระกับไอ้บิว คนอื่นบ่เกี่ยว
น้อง เดี๋ยวอ้ายขออู้กับแม่กำเน่อ น้องไปเยียะหยังก่อนก็ได้ลอ
งั้นหนูไปถางหญ้าหลังบ้านก่อนนะ
มีหยังแม่
บ่าเดี่ยวนี้นะ แม่จะมาบอกหื้อนะว่า น้องมึงอะ มีหลานหื้อแม่แล้วนะ แล้วมึงยังบ่มีหลานหื้อแม่กำเตื้อ อีแม่จะยกตี้ดินผืนนี้หื้อน้องมึงหมดเลยนะ
อันรอน้องสัก 3 เดือนก่อนได้ก่อแม่ น้องก็พยายามอยู่อะต๋อนเนี้ย
แม่รอมาถึง 2 ปี๋แล้ว
อันน้องขอเวลาเดือนได้ก่อแม่
แม่จะหื้อโอกาสตั๋วนะ แหม 3 วันเต้าอั้นเนาะ
โอ้ ให้เวลาแค่ 3 วันเหรอวะ ใครจะไปท้องทันวะเนี่ย
น้อง แม่มาบอกว่า
ไม่ต้องพูด หนูรู้หมดแล้ว
อ้าว
อ่ะ เอาไปกิน
เฮ้ย กิ๋นไข่ดิบนี่นะ
พี่อยากได้ที่ไม่ใช่เหรอ หรือว่าจะไม่เอาแล้ว เอา รีบกิน
กิ๋นก็กิ๋นวะ
ดีมากพี่ งั้นเข้าไปในห้องรอเลย
จ้ะ
แม่ คิดว่าหนูจะท้องไม่ทันเหรอ
แม่มาบ่แล้วน้อง
Wow.
แม่ น้องมีหยังจะหื้อผ่อ เอาแม่
สูเขาเป๋นโควิดกั๋นกะนี่
มันบ่ใจ้โควิดแม่ อันนี้มันเป๋นตี้ตรวจครรภ์
มันเป๋นอะหยังแต๊
มันเป๋นตี้ตรวจครรภ์
มันขึ้น 2 ขีดแล้ว แสดงว่ามันต๊องแล้วเนี่ย
มันบ่เจื้อ
หนูตรวจมันขึ้น 2 ขีดจริงๆ แม่
แม่ซื้อตี้ตรวจมาเนี่ย ถ้าตี้แม่ตรวจนี่แม่จะเจื้อ ไปตรวจเลย
เอาน้อง ตรวจหื้อแม่ผ่อเหีย
ได้ เดี๋ยวหนูจะไปตรวจให้ดู
ไปตรวจหื้อผ่อเลย
เดี๋ยวจะตรวจให้ดู
เดี๋ยวจะฮู้ว่ามีหลานแต๊ก่อ
เปิ้นก็ใค่ฮู้เหมือนกั๋นแต๊
โอ้ โอ้
เป๋นจะไดพ่องแม่
สุดยอด
เฮาจะได้หลานน้อยแล้ว
ว่าวันนี้เฮาไปฉลองกิ๋นหมูกระทะกั๋นปะ
ไปก็ไป แล้วใผจะเลี้ยง
แม่เลี้ยง
แม่จะเลี้ยงกะ
แม่จะเลี้ยง
โอเค โอเค ไปเลย
ลูกแม่ มาทันเวลาพอดีเลยลูก
อยากขอบคุณที่ฟ้าส่งเธอลงมา เป็นฝันที่ฉันไม่ต้องนอน ยามเหนื่อยล้าหรือควันอ่อน ก็ยังมีเธออยู่เคียงข้างกายถ้าโลกใบนี้ไม่มี